คำป่าวประกาศ ในพระคริสต์ข้าพเจ้ามีคุณค่า ข้าพเจ้าเป็นเกลือของโลก และเป็นแสงสว่างของโลก มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 ถึง 14 ท่านทั้งหลายเป็นเกลือของโลก ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลก ข้าพเจ้าเป็นแขนงของเถาองุ่นแท้ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ ข้าพเจ้าก็เกิดผลมาก ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 1 และข้อ 5 เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ถ้าผู้ใดคงอยู่ในเรา และเราคงอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านไม่อาจทำสิ่งใดได้เลย ข้าพเจ้าได้ถูกเลือกให้ไปเกิดผล เป็นผลซึ่งจะอยู่ถาวร ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 16 พวกท่านไม่ได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกพวกท่าน และแต่งตั้งให้พวกท่านไป และเกิดผล เป็นผลซึ่งจะอยู่ถาวร ข้าพเจ้าเป็นพยานฝ่ายพระคริสต์ กิจการบทที่ 1 ข้อ 8 แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับฤทธิ์อำนาจ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือพวกท่าน และพวกท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็ม และทั่วแคว้นยูเดียกับสมาเรีย จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก ข้าพเจ้าเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตภายในข้าพเจ้า 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 16 ท่านไม่รู้หรือว่าท่านเองเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตภายในท่าน ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ทำพันธกิจแห่งการคืนดี 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 18 ทั้งหมดนี้มาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระคริสต์ และทรงมอบหมายพันธกิจแห่งการคืนดีนี้แก่เรา ข้าพเจ้าเป็นผู้ร่วมงานของพระเจ้า 2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 1 ในฐานะผู้ร่วมงานของพระเจ้า เราวิงวอนท่านว่า อย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้า ข้าพเจ้านั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 6 และพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ ข้าพเจ้าเป็นผลงานของพระเจ้า ซึ่งทรงสร้างในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้ข้าพเจ้าทำ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 เพราะเราทั้งหลายเป็นผลงานของพระเจ้า ซึ่งทรงสร้างในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้เราทำ ในพระคริสต์และโดยความเชื่อในพระองค์ ข้าพเจ้าจึงเข้ามาหาพระเจ้าได้ด้วยเสรีภาพและความมั่นใจ เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อ 12 ในพระองค์และโดยความเชื่อในพระองค์ เราจึงเข้ามาหาพระเจ้าได้ด้วยเสรีภาพและความมั่นใจ ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน